สวัสดีครับ มื้อนี้ เผาปลานิลคือเก่า ปลานิลไซส์ กิโลนะครับนี่ ปลาตัวละกิโลไปหาโลหนึ่งขีดนะครับ ตัวใหญ่ๆ คัดไซส์นะครับ สั่งเทียละตัว นะครับ กำลังทำการ เผา เตานี่ สุกแล้วนะครับ กำลังทยอยส่งลูกค้าคือเก่า ครับเขาเจ้าสั่งมา หม้องละตัวสองตัว กำลังเริ่มส่งนะครับ ไว้ถ้าเป็นกับข้าวเย็นกับข้าวแลง นะครับเตานี้ก็เริ่มสุกแล้ว ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ ย่างอยู่เรือนนะครับ ย่างอยู่บ้านเฮ็ดส่งเป็นชุดเอาตามที่ลูกค้าสั่ง ครับ กำลัง ทำน้ำจิ้ม จะได้ปลาแล้วก็น้ำจิ้มกับผักนะครับ น้ำจิ้มเดี๋ยวจะได้ปั้นเพิ่มนะครับ ตะกี้ แถมฮอดขนมจีนนำนะครับ หลังๆมา บ่ได้แถมแล้ว เพราะว่าต้นทุนปลานิลเรามา สูงขึ้นนะครับ ต้นทุนปลานิลสูงขึ้นเราก็เลยต้อง ตัดขนมจีนออกผู้ใดอยากได้ก็ต้องสั่งเพิ่มต่างหากนะครับ หอมๆเลยครับ ปลาไซส์ใหญ่ๆสวยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ